คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
คุณกำลังฟัง Money Salad กับชัชญาสารพัดเรื่องเล่าสุขภาพการเงินค่ะสำหรับ EP นี้นะคะอยากจะหยิบเรื่องของประกันชีวิตขึ้นมาพูดค่ะเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วนะคะซึ่งปกติช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะเคลียร์ภารกิจต่างๆในชีวิตเราเป็นหนี้ใครใครเป็นหนี้เราเรามีเงินเก็บเท่าไหร่ปีหน้าเราจะเริ่มต้นชีวิตยังไงปรับพอร์ตลงทุนแบบไหนที่แน่ๆนะคะหนึ่งในนั้นดิฉันเชื่อว่ามันคือเรื่องของการเตรียมตัวยื่นภาษีเงินได้ประจำปีค่ะ พูดถึงเรื่องของการเสียภาษีนะคะถามว่าเสียมากเสียน้อยเนี่ยท่านเลือกอะไรคะ ไม่ต้องตอบชัชญานะท่านตอบในใจโอ้ถ้าเป็นดิฉันน่ะคือแบบยิ่งเสียได้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ยิ่งปีนี้รัฐบาลมีอะไรออกมาเยอะมากเลยนะคะให้เราใช้ในการลดหย่อนภาษีแต่ว่านะคะสำหรับพอดแคสต์ตอนนี้ดิฉันจะโฟกัสแค่เรื่องของประกันชีวิตค่ะว่าแบบไหนที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้บ้างหรือใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อเนี่ยจะซื้อแบบไหนดีเพื่อที่จะได้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีนะคะแต่ค่ะหากว่าท่านจะซื้อประกันชีวิตหรือหากว่าท่านจะซื้อประกันสุขภาพให้มองที่เรื่องของการประกันชีวิตและประกันสุขภาพเป็นหลักค่ะท่านอย่าไปโฟกัสเรื่องของการลดหย่อนภาษีเป็นหลักนะเพราะว่านี่มันเป็นเพียงแค่ประโยชน์ข้อเดียวของประกันชีวิตเท่านั้นเองค่ะเราซื้อเพื่อประกันชีวิตเราไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะประกันว่าเฮ้ยเราจะมั่งคั่งนะคะเอาละค่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะแล้วประกันชีวิตแบบไหนล่ะที่ใช้ลดหย่อนภาษีได้บ้างนะคะประกันชีวิตที่เราเอาไปลดหย่อนได้มีด้วยกัน2แบบค่ะแบบแรกคือประกันชีวิตแบบทั่วไปแบบที่2คือประกันชีวิตแบบบำนาญแต่ไม่ว่าจะแบบทั่วไปหรือแบบบำนาญนะคะกรมธรรม์นั้นจะต้องมีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่10ปีขึ้นไปค่ะและดิฉันเชื่อว่านะคะกรมธรรม์ที่ทุกท่านมีอยู่ในมือเนี่ยส่วนใหญ่ก็คุ้มครอง10ปีขึ้นไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ในมือเนี่ยสามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้แล้วโดยส่วนใหญ่นะคะคราวนี้ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังในแบบย่อยๆของประกันชีวิตแบบทั่วไปมันจะมีด้วยกันทั้งหมด4แบบมั่นใจว่าไอ้ที่เล่าไปเนี่ยไม่ข้อไหนก็ข้อนึงอ่ะท่านโดนแน่นอนท่านโดนข้อไหนเนี่ยท่านใช้ในการลดหย่อนภาษีได้เลยนะคะเรามาดูกันสำหรับแบบแรกนะคะประกันชีวิตแบบทั่วไปแบบแรกก็คือแบบตลอดชีพตลอดชีพคือยังไงนะคะโหง่ายมากค่ะคือคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ก็ไม่ได้ทำนะคะคือคนทำเนี่ยคือตายไปแล้วตายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยได้เงินมาคนที่อยู่ข้างหลังท่านได้ตังค์เอาไปทำอะไรจัดงานศพไปท่านเอาไปใช้หนี้ใช้สินอะไรที่มันหลงเหลืออยู่อะไรพวกนี้ค่ะเรียกง่ายๆว่าคือตลอดชีพของเราเลยอะค่ะแต่เราคงไม่ต้องจ่ายพวกนี้ไปตลอดชีพนะเบี้ยเราจ่ายไปแค่ประมาณแบบ 15 ปี 20 ปีอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาจะคุ้มครองเราแบบโอ้ชนิดที่ว่าลืมไปเลยอะ90 ปี 99 ปีอะไรก็ว่าไปอันนี้คือแบบตลอดชีพท่านโดนแน่นอนดิฉันก็มีเหมือนกันประกันอันนี้เพราะนั้นสามารถที่จะเอาไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้นะคะประกันชีวิตแบบทั่วไปแบบที่2เขาเรียกว่าแบบชั่วระยะเวลาชั่วระยะเวลาคืออะไรคะก็คือว่าประกันชีวิตที่คุ้มครองแค่ชั่วระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งเช่นภายใน5ปีนะหรือภายใน10ปีนะแล้วภายใน5ปีเนี่ยสมมติว่าท่านเสียชีวิตสมมตินะสมมติฉันก็ได้ <laughs> สมมติฉันเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยบริษัทประกันจ่ายทันทีเท่านี้อะไรอย่างนี้นะเนี่ยไม่ต้องรอจนถึงขนาดแบบ90ปี99ปีตลอดชีพอะไรไม่ต้องเลยแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งอันนี้คือแบบที่2นะคะประกันชีวิตแบบทั่วไปแบบที่3ก็คือแบบสะสมทรัพย์ค่ะ แบบสะสมทรัพย์เนี่ยมันเป็นประกันที่เรียกว่าเป็น 2 in 1 นะคะก็คือว่าคุ้มครองทั้งชีวิตด้วยแล้วก็ยังเป็นเงินฝากออมทรัพย์ด้วยสะสมทรัพย์ให้เราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรอจนกระทั่งสิ้นชีพนะท่านได้ใช้อันนี้คนทำเนี่ยได้ใช้อันนี้ค่ะได้ประกันชีวิตด้วยได้ใช้เงินด้วยนะตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ที่ท่านซื้อไปนะคะอันนี้คือแบบที่3ค่ะแบบที่4ค่ะประกันชีวิตแบบทั่วไปที่เป็นแบบควบการลงทุนเอ๊ะคืออะไรควบการลงทุนฟังแล้วจะงงๆแต่ถ้าดิฉันบอกว่า Unit Link เป็นไงคะโอ้โหเริ่มคุ้นแล้วเวลาที่ตัวแทนประกันมาขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยค่ะ Unit Link เนี่ยฟังแล้วมันเข้าใจง่ายดีอันนี้ก็จะคล้ายๆแบบที่3ก็คือว่า 2 in 1 เลยนะก็คืออะไรได้ทั้งคุ้มครองประกันชีวิตด้วยแล้วก็ได้ทั้งเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดิฉันเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะประกันชีวิตแบบทั่วไปทั้ง4แบบย่อยเนี่ยค่ะท่านจะทำแบบไหนเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่ารวมแล้วเนี่ยท่านสามารถนำไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะและดิฉันมีปลอให้นะคะนอกจากประกันชีวิตของเราเราทำเองจ่ายเองเนี่ยแล้วเราใช้ในการลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ยเอ๊ะสมมุติว่าเรามีคู่สมรสล่ะอย่างนี้นะเอางี้ฉันติดต่างแล้วกันว่าสมมติดิฉันนะคะจริงๆดิฉันชยายังโสดนะคะสมมติว่าชยามีสามีแล้วกันนะคะบังเอิญว่าสามีของดิฉันคู่สมรสของดิฉันเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีรายได้นะเขาเป็นพ่อบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็มีประกันชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยดิฉันในฐานะภรรยาเนี่ยสามารถที่จะนำเบี้ยประกันชีวิตของสามีดิฉันเนี่ยค่ะมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะแต่อันนี้คือตามที่จ่ายจริงแล้วก็ไม่เกิน 10,000 บาทนะคะทีนี้มันมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะคะว่าจะต้องเป็นคู่สมรสของเราเนี่ยตลอดทั้งปีภาษีเลยก็คือว่าต้องเป็นคู่สมรสกันมานานแล้วนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหมาติดต่างมาแต่งงานกันเอาแบบระหว่างปีภาษีอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะคะท่านไม่สามารถที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อันนี้ก็ต้องทราบกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือประกันชีวิตแบบทั่วไป คราวนี้อย่างที่ฉันได้พูดไปว่ามี2แบบคือแบบทั่วไปกับแบบบำนาญต่อมาเรามาดูกันนะคะแบบบำนาญนะคะประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยท่านก็สามารถที่จะนำเบี้ยที่จ่ายในแต่ละปีเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ได้สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทค่ะโอ้ 200,000 บาทเลยเหรอมันมากกว่าประกันชีวิตแบบทั่วไปที่ฉันเล่าไปเมื่อสักครู่เนาะรวมๆแล้วเนี่ยกี่ชนิดไม่รู้เนี่ยได้แล้วเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทที่ใช้สิทธิ์อันเนี้ยเฮ้ยเยอะนะ 200,000 เพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยค่ะออมเงินระยะยาวเพื่อที่ว่าเวลาที่แก่ตัวมาเกษียณมาเนี่ยเราจะได้มีเงินใช้ค่ะอย่างบำนาญเนี่ยโอ้โหนู่นน่ะ 55 ปี 60 ปีขึ้นไปเราถึงจะได้ใช้เนาะทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ค่ะเขาก็เลยให้ตรงนี้เยอะหน่อยเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อรวมกับแบบแรกที่เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยแสดงว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยประกันชีวิตที่เราใช้ในการลดหย่อนภาษีได้เนี่ยสูงสุดถึง 300,000 บาทเลยนะคะแบ่งเป็นแบบทั่วไป 100,000 บาทแล้วก็แบบบำนาญ 200,000 บาทค่ะเอาล่ะค่ะเมื่อสักครู่เราพูดกันไปเรื่องของประกันชีวิตนะคะที่ฉันมีคำถามนะคำถามอันนี้ฉันถามเองเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตอบเองด้วยนะคะเอ๊ะคุณชัชยาแล้วแบบประกันสุขภาพได้ไหมนะคะประกันสุขภาพก็อย่างเช่นนะพวกค่ารักษาพยาบาลค่าห้องพักผู้ป่วยค่ายาค่าอาหารพวกนี้ที่ท่านซื้อประกันสุขภาพไว้นะคำตอบก็คือได้ค่ะดีใจด้วยนะคะประกันสุขภาพของตัวเราเองเนี่ยนะคะนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันได้เยอะด้วยนะคะก็คือไม่เกิน 25,000 บาทค่ะจากเดิมอยู่ที่ 15,000 บาทคือรัฐบาลเพิ่งจะปรับให้เมื่อช่วงโควิดนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีประกันสุขภาพท่านก็รวบรวมมาเลยนะคะไม่เกิน 25,000 บาทนำไปใช้ในการลดหย่อนภาษีนะคะแต่ว่าก้อนที่ว่าไม่เกิน 25,000 ที่เป็นประกันสุขภาพของท่านเนี่ยค่ะจะรวมอยู่ในวงเดียวกันกับของประกันชีวิตก้อนแรกที่บอกว่าไม่เกิน 100,000 บาทนะคะจะรวมอยู่ในวงนั้นนะคะก็ลองไปดูว่าท่านมีในส่วนไหนเท่าไหร่นะคะต่อมาค่ะดิฉันมีเผื่อไปถึงสำหรับลูกกตัญญูทุกๆท่านนะคะอันนี้ฉันขออนุญาตเรียกว่าประกันลูกกตัญญูนะคะมีคำถามสำหรับลูกกตัญญูก็คือว่าเอ๊ะแล้วอย่างประกันสุขภาพที่เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ล่ะนี่ไม่พอนะยังมีประกันสุขภาพที่เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ของสามีเราอีกล่ะคะได้ไหมคำตอบก็คือ ได้ค่ะโอ้มันดีมากเลยนะคะเบี้ยประกันสุขภาพที่เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะของคุณพ่อคุณแม่เราได้ไม่เกิน 15,000 บาทของคุณพ่อคุณแม่ของคู่สมรสเราสมมติถ้าเป็นดิฉันก็คือของพ่อแม่สามีดิฉันอย่างนี้นะนำมาลดหย่อนได้เหมือนกันไม่เกิน 15,000 บาทแต่เงื่อนไขคือสามีดิฉันเนี่ยจะต้องไม่มีรายได้นะคะโดยสรุปนะคะให้ทุกท่านจำได้ง่ายๆเลยก็คือว่าเบี้ยประกันที่นำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีเงินได้เนี่ยใช้สิทธิ์ได้สูงสุดถึง 300,000 บาทค่ะแบ่งเป็นประกันชีวิตแบบทั่วไปไม่เกิน 100,000 บาทและประกันชีวิตแบบบำนาญไม่เกิน 200,000 บาทค่ะแล้วมีอีกส่วนหนึ่งที่แยกออกไปต่างหากจากก้อน 300,000 บาทก็คือเบี้ยประกันของคนอื่นคนอื่นในที่นี้จำง่ายๆเลยก็คือว่าเบี้ยประกันของคู่สมรสเราเนี่ยค่ะที่เขาไม่มีรายได้ค่ะเรานำมาลดหย่อนภาษีได้อีกไม่เกิน 10,000 บาทค่ะและเบี้ยประกันสุขภาพของพ่อแม่เราอีกไม่เกิน 15,000 บาทและเบี้ยประกันสุขภาพของพ่อแม่คู่สมรสเราได้อีกไม่เกิน 15,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะส่วนถ้าท่านไหนจำไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องจำค่ะเพราะอะไรคะเวลาที่ท่านไปยื่นแสดงรายการภาษีเงินได้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะก็จะมีช่องให้กรอกโอ้โหละเอียดมากท่านค่อยๆอ่านไปนะแล้วเตรียมเอกสารไว้ท่านจะได้กรอกไปทีละข้อกรอกไปทีละช่องแบบง่ายๆเลยนะคะบางทีท่านก็ไม่ต้องไปจำก็ได้ท่านรู้สึกว่ามันจำยากจังเลยอะไรแบบนี้นะคะดิฉันตั้งใจว่าเดี๋ยวดิฉันจะเขียนรีวิวการยื่นภาษีเงินได้อีกรอบนึงจริงๆเคยเขียนมาแล้วแต่เดี๋ยวจะอัปเดตให้มันดูแบบทันสมัยมากขึ้น อ่านง่ายเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะเดี๋ยวสักช่วงปลายปียังไงลองติดตามกันได้ที่ Lumpsum ของเรานะคะและขอฝากไว้นะคะย้ำไว้ในท้ายนี้ก็คือว่าประกันชีวิตนะคะเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการวางแผนทางการเงินดังนั้นจัดสัดส่วนให้พอดีกับเป้าหมายซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตที่ต่างกันหากว่าซื้อมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการที่จะนำเงินไปลงทุนอย่างอื่นน่ะอาจจะไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะซื้อทองคำอะไรพวกนี้ค่ะปรับพอร์ตเพื่อสร้างความมั่งคั่งกับตัวเองอะค่ะบางทีถ้าซื้อประกันเยอะไปท่านจะเหลือเงินไปทำอย่างอื่นน้อยลงดังนั้นเนี่ยซื้อแต่พอดีเพราะประกันชีวิตคือการคุ้มครองชีวิตไม่ใช่การประกันว่าคุณจะมั่งคั่งนะคะ EP นี้ชัชยาต้องลาไปก่อนเดือนหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับ Money Salad กับชัชยาสารพัดเรื่องเล่าสุขภาพการเงินค่ะ